สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธ หรือพระเทพวิทยาคม อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อคูณเกิดวันพฤหัสบดีที่ 4 ตุลาคม 2466 ที่บ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2487 ได้รับฉายาว่าปริสุทธโธ ปริสุทธโธหมายความว่าผู้บริสุทธิ์ เป็นฉายาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี 12 สิงหาคม 2535 เป็นเจ้าคุณสามัญที่พระญาณวิทยาคมเถร 10 มิถุนายน 2539 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวิทยาคม และ 12 สิงหาคม 2547 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพวิทยาคมนะครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2558 สิริอายุได้ 91 ปี พรรษา 71 พระราชทานเพลิงในวันที่ 29 มกราคม 2562 เวลา 22.15 น. ศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธ คือเจ้าคุณธงชัย หรือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ